คุณเมธีเชิญค่ะ
ผมชื่อเมธี เมธีที่แปลว่านักปราชญ์ แม่คงอยากให้ผมโตขึ้นเป็นคนฉลาด ผมคงทำให้แม่ผิดหวังนิดหน่อย เพราะผมเรียนไม่ค่อยเก่ง สวัสดีครับ ผมชื่อเมธี จบวิศวโยธาครับ ตอนผมอยู่ปี 4 ผมฝึกงานที่บริษัท KP Construction แล้วก็บริษัทแสงชัย Engineering แล้วผมก็กลับมากรุงเทพมาฝึกกับบริษัทญี่ปุ่น ชื่อมิตสุประเทศไทยครับ
จบมา5 ปี ไม่มีประสบการณ์การทำงานจริง แล้วคุณคิดยังไงอะ ที่จะให้บริษัทของเราเนี่ยรับคุณได้
ถ้าผมมีโอกาสได้ทดลองงาน ผมจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับ
โทษทีนะเมื่อกี้ว่าไงนะ
เนาะ วัยรุ่นสมัยเนี้ยเขานิยมเที่ยวที่ไหน
อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แล้วแต่คนชอบมั้งครับ
อืม แนะนำกันได้นะ ผู้ชายเหมือนกัน
ผมไม่ค่อยได้เที่ยวอะครับ
พี่เห็นว่าเราจบช้านึกว่าจะเที่ยวเก่ง ไม่เป็นไร ถ้าไงจะให้ฝ่ายบุคคลติดต่อกลับไปนะ
นี่หนู บริษัทของเราเนี่ย เป็น firm ใหญ่ เป็นบริษัทข้ามชาติ พนักงานของเราเนี่ยส่วนใหญ่จบจากนอก หรือถ้าจบภายในประเทศอย่างต่ำก็ต้องมีวุฒิปริญญาโท เกียรตินิยมเท่านั้นนะ แล้วก็พนักงานส่วนใหญ่เนี่ย ก็เคยผ่านงานระดับประเทศมาแล้วทั้งนั้น แต่ผมดูจากประวัติของคุณแล้วเนี่ย เราคิดว่าคุณเนี่ยคงจะไม่เหมาะสมกับการทำงานที่นี่หรอกนะ
ตอนนี้เราเปิดรับแค่ตำแหน่งเดียว และแค่วันนี้วันเดียว พี่ก็สัมภาษณ์น้องเนี่ยเป็นคนที่10แล้ว และประวัติของคนอื่นๆเนี่ยเขาก็ดีกว่าน้องเยอะ แต่พี่อ่ะเห็นใจน้องนะ พี่ก็จบช้าเหมือนกัน ตอนที่พี่จบมาแล้วพี่ไปสมัครงานใหม่ๆเนี่ย ลำบากมากกว่าที่พี่จะได้งาน พี่อยากช่วยน้องนะ เราเนี่ยมันหัวอกเดียวกัน แต่ถ้าพี่ช่วยน้องแล้วเนี่ย น้องจะช่วยอะไรพี่ได้บ้างล่ะ พี่พูดตรงๆเลยแล้วกันนะ ถ้าพี่รับน้องเขาทำงาน เงินเดือนเดือนแรกอะ ให้พี่ได้ไหมล่ะ กลับไปคิดดูก่อนก็ได้ ถ้าคิดได้แล้วเนี่ยโทรกลับมาหาพี่ที่เบอร์นี้
อาจารย์ อาจารย์ครับ อาจารย์จำที่อาจารย์เคยบอกพวกผมในวันรับปริญญาได้ไหมครับ อาจารย์บอกว่า บัณฑิต คือผู้ที่ใช้ชีวิตด้วยปัญญา และใช้ปัญญาเพื่อคนอื่น เพื่อส่วนรวม วันนี้พวกผมเป็นบัณฑิตเต็มตัวแล้ว ก็ขอให้เป็นบัณฑิตจากเนื้อแท้ เป็นบัณฑิตที่สังคมต้องการ อาจารย์ยังย้ำอยู่เสมอว่า สังคมกำลังต้องการคนดี ต้องการบัณฑิตที่มีคุณธรรม ไม่เอาเปรียบ ไม่คดโกง อาจารย์ครับ มันหมายความว่าอะไรเหรอครับ อาจารย์ยังสอนอีกว่า อย่าพยายามอวดว่าเราเก่ง ว่าเราเป็นบัณฑิต แค่รู้ว่าตัวเราดีก็พอแล้ว มันพอแล้วจริงๆเหรอครับ ผมว่าที่เนี่ย เขาไม่ได้ต้องการบัณฑิตหรืออะไรแบบที่อาจารย์ว่าหรอกครับ เขาแค่ต้องการใบปริญญา และผม ก็ไม่มีใบปริญญาแบบที่พวกเขาต้องการซะด้วย อาจารย์ครับ ผมดีใจที่ผมจบ5 ปี